คนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังด่วนหลังจากนี้สำคัญมากวงเงิน สามร้อย บาทถึง เก้าร้อย บาท ท่านจะได้รับอย่างไร และมีอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ไม่ได้รับเงินย้อนหลัง ล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาเตือนแจ้งชัดพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกวงเงินเพิ่มวงเงินหมดค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุด บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนได้เฮแน่นอนค่ะ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกันทั่วประเทศ และในส่วนของบัตรคนจนเพิ่มวงเงินทุกรายการเลยนะคะ คุณผู้ชมจากทางกระทรวงการคลัง แต่การยืนยันตัวตนก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือคนที่ยืนยันตัวตนในช่วงระยะเวลา หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามค่ะกระทรวงการคลังแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในการยืนยันตัวตนสำเร็จตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับสิทธิ์เฮพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะคะสำหรับวงเงินเพิ่มวงเงินทุกกรอบวงเงินเลยค่ะคุณผู้ชม วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาททุกคนเลยนะคะ ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จค่ะ ค่ารถนะคะ ค่ารถโดยสาร เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนลดค่าการหุงต้มนาน สาม เดือน หนึ่งร้อย บาท ตามมาด้วยวันที่ สิบแปด ของทุกเดือนจะเป็นค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าน้ำประปาค่ะ ซึ่งค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาท ค่าน้ำประปานะคะ หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าถ้าหากอยากใช้น้ำใช้ไฟฟรีต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ก็ยังคงได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาท เติมผ่านบัตรในส่วนของบัญชีธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน แต่ว่าบัตรคนจนค่ะ กระทรวงการคลังออกมายืนยันในการยืนยันตัวตนนะคะคุณผู้ชมหากยืนยันตัวตนล่าช้ายังคงได้รับสิทธิ์วงเงิน สามร้อย บาทถึง เก้าร้อย บาทเลยนะคะ ก็คือคนที่ยืนยันตัวตนหลังจาก ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบหก เมษายน ก็คือจะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม วงเงินที่จะได้รับคือของเดือนเมษายนเนี่ย สามร้อย บาท แต่ถ้าหากยืนยันตัวตนนะคะ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมเนี่ยวงเงินที่ท่านจะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือ หนึ่ง มิถุนายน ได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าเนี่ยของเดือนเมษายน แล้วก็เดือนมิถุนายนเนี่ยหกร้อย บาท แต่ถ้ายืนยันตัวตนหลัง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ วงเงินที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือ หนึ่ง กรกฎาคม ได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้า สาม เดือนย้อนหลังก็คือเมษาพฤษภามิถุนา เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะแต่จะมีกลุ่มหนึ่งนะคะที่ไม่ได้รับการโอนเงินย้อนหลังก็คือน่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มอุทธรณ์ค่ะ ถ้าหากยืนยันตัวตนหลัง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปก็จะใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ในส่วนของสิทธิ์นะคะจะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังก็คือได้ สามร้อย บาทตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ทุกคนนะคะ ที่ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทุกคนต้องเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ